ทุกย่างก้าวของการใช้ชีวิต เราอาจจะเคยเผชิญกับความรู้สึกและความเครียดที่ถาถมใส่เราอยู่ตลอด บางคนที่รับมือได้ก็อาจจะผ่านไปได้สบายๆ หรือทุลักทุเลเล็กน้อย แต่ไม่ใช่สำหรับบางคนที่ความเครียดเข้าครอบงำจนทำเรื่องผิดพลาด แน่นอนว่าความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่มีใครไม่เคยผิด แต่มนุษย์คือสิ่งมีชีวิตที่เรียนรู้และปรับตัว ถ้าเรายังทำผิดพลาดซ้ำ ก็อาจจะต้องมาคิดวิเคราะห์แล้วว่ามันเกิดจากอะไร เกิดจากปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ หรือเกิดจากที่เราเครียดและกดดันมาก จนตัดสินใจผิดพลาด ซึ่งปัญหาที่เกิดจากการตัดสินใจผิดพลาด นั้นมีมากมายนับไม่ถ้วน แต่นี่คือห้าความผิดพลาดหลักๆที่เรามักจะทำเมื่อเราเครียดมากเกินไป ข้อที่หนึ่ง คิดไปเองว่ายุ่งเกินไปจนไม่มีเวลาคลายเครียด หลายหลายครั้งเราคงอยากที่จะพักจากงานตรงหน้าสักนิด ด้วยการทำโน่นนี่ ไม่ว่าจะแวบไปงีบสักสิบนาที อ่านหนังสือสักครึ่งชั่วโมง หรือทำอย่างอื่นที่ช่วยให้เราคลายเครียดจากปัญหาที่กำลังเผชิญ แต่สุดท้ายเราก็เลือกที่จะทนทำงานต่อไป เพราะคิดว่างานตรงหน้านั้นเยอะจนยุ่ง และกลัวว่าถ้าผ่อนคลายตัวเองแล้ว งานจะเสร็จไม่ทันเวลา แม้กระทั่งในบางเวลาที่เราเครียดมากๆ จนอยากที่จะพบจิตแพทย์ หรือเรารู้สึกว่าช่วงหยุดยาวนี้เราควรไปเที่ยวพักผ่อนบ้าง เพราะเหนื่อยเกินไปมากแล้ว แต่ก็ไม่ทำเพราะยังคงกังวลว่าถ้าเราหยุดทำงานแล้วก็งานต้องไม่เสร็จ แถมยุ่งขนาดนี้จะเอาเวลาที่ไหนไปพัก ทั้งที่จริงๆแล้วเรามีเวลา นี่คือปัญหาแรกๆที่พบ จะพบเมื่อเครียดและกดดันเกินไป แทนที่จะพักตัวเองให้คลายจากความเครียด แม้จะเล็กๆน้อยๆ เราก็ไม่กล้าที่จะทำ เพราะกลัวว่าทำไปแล้วเราจะลำบากมากกว่าเดิม ซึ่งในความเป็นจริงนั้นไม่ใช่เลย เราควรที่จะผ่อนคลายตัวเองเสียด้วยซ้ำ ถ้าหากว่ามีความเครียดมากเกินไป ส่วนงานจะเสร็จหรือไม่นั้นขึ้นกับการแบ่งเวลาและปริมาณของงาน ถ้างานยุ่งมากจริงๆ ก็อาจจะไม่ต้องพักนาน แต่อย่างน้อยก็ควรพักสักนิด อย่าให้ความเครียดทำลาย ทำร้ายเราด้วยการบอกว่าทุกอย่างหนักเกินไป ยังไงก็ไม่มีทางแก้ ซึ่งที่จริงแล้ว แม้จะหนักเพียงใด ยังไงก็มีทางแก้ ขอแค่พักผ่อนก่อน สอง ไม่ปล่อยให้ความคิดได้พักผ่อน แม้ว่าจะได้พักร่างกาย แต่หลายคนไม่ยอมพักความคิด แม้จะนอนงีบ แต่ในหัวก็ยังคงคิดถึงงาน แม้จะอ่านหนังสือแต่ใจยังคงคิดนึกถึงเอกสาร กลายเป็นว่าความคิดของเราหมกมุ่นกับงานอยู่ตลอดเวลา จนส่งผลกระทบทั้งร่างกายและจิตใจ ถ้าโฟกัสกับงานมากเกินไปจนคิดงานไม่ออก ลองปล่อยให้ความคิดไหลไปเรื่อยเปื่อย ให้ความคิดได้พักผ่อน ทำไมต้องคิดเรื่อยเปื่อย ทำแบบนั้นแล้วงานจะเดินได้ยังไงล่ะ ที่จริงแล้ว แม้เราจะไม่ได้ใช้ความคิดกับงานตรงหน้า แต่ในบางครั้งจิตใต้สำนึกของเราอาจจะกำลังคิดหาทางแก้ปัญหาอยู่ โดยที่เราไม่รู้สึกตัว ดังนั้นในบางครั้งที่เรากำลังเดินหรือนั่ง หรือเล่นไปเรื่อยๆ จู่ๆวิธีแก้ปัญหาจะผุดขึ้นมาแบบไม่รู้สาเหตุก็ได้ โดยที่เราไม่ต้องไปเค้นอะไรจากมันแม้แต่นิดเดียว ปล่อยกายให้สบายแล้ว อย่าลืมปล่อยจิตและความคิดให้ได้พักด้วย เดี๋ยวอะไรอะไรจะดีขึ้น ก็จะออกมาโดยไม่ต้องบีบเค้นให้มากมาย สาม มองว่าตัวเองอ่อนแอที่รับมือกับความกดดันไม่ได้ ความรู้สึกเครียดและกดดันไม่ได้เกิดเฉพาะตอนนี้ที่เราต้องทำงานเยอะๆจนล้นมือเท่านั้น แต่การทำงานที่เราไม่คุ้นเคยหรือไม่ถนัดแล้วทำผลงานออกมาได้ไม่ดีก็อาจทำให้เกิดความรู้สึกว่าเรานี้อ่อนแอจริงๆที่ทำงานไม่ได้ ทั้งที่ความจริงแล้วคุณไม่ได้อ่อนแอแม้แต่นิดเดียว แต่ที่คุณคิดแบบนั้นเพราะความเครียดและความกดดันกำลังครอบงำคุณและมักเกิดบ่อยกับคนที่ positive หรือคนที่รักความสมบูรณ์แบบมากเกินไป แน่นอนว่ามีบางครั้งที่งานถาถมจนเรารับมือลำบาก แต่อย่าเพิ่งวิตกว่าเราทำไม่ได้ ลองหยุดคิดก่อนสักนิดว่างานเยอะขนาดนี้เราจะรับมืออย่างไร งานไหนต้องส่งก่อน ส่งหลัง งานไหนง่ายหรือยากกว่า เพียงจัดสรรงานให้เหมาะกับตัวเรา ความเครียดก็จะค่อยๆลดลง เราก็จะทำงานได้ง่ายขึ้น ถ้าหากว่าต้องเจอกับงานที่ไม่คุ้นหรือไม่ถนัด อย่าเพิ่งตระหนกให้ตรวจสอบว่างานนี้มีจุดไหนที่คุณทำได้และทำไม่ได้ ถ้ามีจุดที่ทำไม่ได้จะต้องใช้วิธีไหนเพื่อทำให้ได้บ้าง อย่ากลัวที่จะรับว่าเรามีเรื่องที่ไม่ถนัดและอย่าอายที่จะขอความช่วยเหลือ เพราะคนเรามีขีดจำกัดและการจะผ่านข้อจำกัดได้ ก็ต้องรู้วิธีที่เหมาะสมเสียก่อน ข้อที่สี่ ไม่ยอมเปิดใจกับวิธีแก้ปัญหาใหม่ๆ ความเครียดนอกจากจะทำร้ายเรา แล้วมันยังปิดกั้นความคิดสร้างสรรค์จากตัวเราอีกด้วย เมื่อเรากดดันตัวเองเราจะโฟกัสแค่ปัญหาตรงหน้า บางครั้งก็จดจ่อมากเกินไป จนทำให้มองไม่เห็นวิธีการอื่นๆ ที่จะแก้ปัญหาเพราะเราปักใจไปกับเรื่องที่อยู่ตรงหน้า จนลืมมองสิ่งต่างๆรอบตัว วิธีแก้ปัญหา ไม่ได้มีเพียงวิธีเดียว แม้ว่าบางครั้งอาจจะไม่ใช่วิธีที่สมบูรณ์แบบ แต่มันอาจจะเป็นวิธีที่เหมาะสมที่สุดสำหรับสถานการณ์นั้นๆ แม้ว่าเราจะมีวิธีที่ดีที่สุดในความคิดของเรา แต่ถ้าไม่สามารถแก้ปัญหาตรงหน้าได้แล้ว เราก็ไม่ควรที่จะหมกมุ่นกับแนวคิดเดิมๆ แต่ควรสรรหาไอเดียใหม่ๆ จะดีกว่า แม้ว่าเราจะไม่ชอบไอเดียนั้นก็ตาม เพราะวิธีที่ดีที่สุดคือ วิธีที่แก้ปัญหาแล้วได้ผลลัพธ์ที่ดี ให้ผลเสียที่น้อย และเหมาะสมกับสถานการณ์นั้นๆ มากที่สุด ข้อที่ห้า ไม่ยอมขอความช่วยเหลือ บางครั้งคนเราก็มีความคิดที่อยากจะเอาชนะความท้าทายและความยากลำบากด้วยตัวเอง เมื่อ เพราะเมื่อทำได้เราจะรู้สึกว่าเราเองก็เก่งและมีความสามารถ แต่ไม่ใช่ทุกปัญหาที่เราแก้ไขได้ด้วยตัวเองด้วยตัวคนเดียว บางปัญหาก็ต้องการมันสมองมากกว่าหนึ่ง แต่บางคนก็เลือกที่จะทำด้วยตัวเอง ไม่ยอมขอความช่วยเหลือ เพราะมองว่าเสียศักดิ์ศรีบ้าง อยากท้าทายตัวเองบ้าง ซึ่งไม่ผิดอะไร แต่ถ้าไม่ไหวก็อย่าอายที่จะขอความช่วยเหลือจากใคร เพราะเป้าหมายของเราคือทำงานให้เสร็จ ถ้าทำด้วยตัวเองจนถึงขีดสุดแล้วจริงๆ ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากขอความช่วยเหลือ ก็อย่ากลัวที่จะพูดออกไป อย่าให้ความกลัวและความกดดันมาครอบงำความคิดของเราว่าไม่มีใครช่วยเราได้ หรือให้คนอื่นช่วยแล้วจะไม่ดีเท่าเราทำเอง บางครั้งเราอาจจะต้องการแค่ไอเดียใหม่ๆเท่านั้น ฉะนั้นอย่าอายที่จะยอมรับว่าเราไม่ไหว เพราะการไม่ส่งเสียงเท่ากับเราทำร้ายตัวเอง ในครั้งหน้าที่เราเผชิญกับความเครียดและความกดดัน เพียงแค่เราผ่อนคลาย ร่างกายและจิตใจสักนิด เปิดใจให้กว้าง และยอมรับความช่วยเหลือสักหน่อย เรื่องร้ายๆก็จะไม่สามารถครอบงำความคิดได้ แล้วเราจะผ่านเรื่องต่างๆไปได้ไม่ยากเย็นค่ะ